สารหนูและตะกั่วเกินค่ามาตรฐานในแม่น้ำกก จนกระทรวงสาธารณสุขเตือนประชาชนระวังการบริโภคปลาน้ำจืด เชื่อว่าสารพิษเหล่านี้มาจากการทำเหมืองแร่หายากและทำเหมืองทองทางฝั่งเมียนมา และไหลเข้ามาสู่ต้นแม่น้ำกกที่ไหลมาสู่ไทย แล้วสารพิษเหล่านี้ถ้าเข้าสู่ร่างกายจะเป็นอันตรายแค่ไหนกัน อันตรายของสารหนู ข้อมูลกรมควบคุมโรคชี้ว่าสารหนูหากเข้าไปในร่างกายในปริมาณที่อันตราย จะส่งผลต่อระบบผิวหนัง พบจุดดำกระจายขนาด หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร หรือตุ่มนูนแข็งสีเหลืองที่ฝ่ามือฝ่าเท้า สารหนูยังกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดด้วย กล้ามเนื้อหัวใจอาจเกิดภาวะหัวใจเสียจังหวะ เนื้อเน่าตายบริเวณปลายเท้า และเสี่ยงมะเร็งเพิ่มขึ้นทั้งมะเร็งตับ ปอด ไต และกระเพาะปัสสาวะ อันตรายจากสารตะกั่ว พิษจากสารตะกั่วนั้นจะมีอาการที่แตกต่างกันไป โดยเด็กจะเป็นอันตรายมากกว่าผู้ใหญ่เพราะสามารถซึมซับในร่างกายได้มากกว่า สารตะกั่วในปริมาณต่ำอาจจะไม่ออกอาการใดๆ แต่หากสะสมในปริมาณมากนั้น ในเด็กจะเกิดอาการอย่างพัฒนาการช้า คลื่นไส้ อาเจียน ปวดหัว เบื่ออาหาร น้ำหนักลด รวมถึงพัฒนาการอย่าง ไอ คิว ที่ต่ำ แล้วก็มีปัญหาด้านการฟังด้วย กรณีผู้ใหญ่ก็จะมีอาการปวดท้อง ปวดศีรษะ ปวดข้อต่อและกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร อารมณ์แปรปรวน ความต้องการทางเพศลดลง และภาวะมีบุตรยาก ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์ก็เสี่ยงต่อการแท้งบุตร ภาวะตายคลอด และคลอดก่อนกำหนดด้วย กรณีแม่น้ำกกพบสารเหล่านี้ในปริมาณเพิ่มขึ้น สำนักงานสาธารณสุขเชียงราย นอกเหนือจากระวังในการบริโภคปลาน้ำจืด ก็แนะนำให้ล้างผักผลไม้ให้สะอาดด้วย